ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท. โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำผึ้งและรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะโอ้โหอากาศยามเช้าในวันนี้เนี่ยนะคะน้ำผึ้งก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดตากค่ะและน้ำผึ้งก็อยู่ที่อุ้มผางนะคะแหม มาทวงสัญญากันนิดนึงค่ะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะทางผู้กองแดงนะคะก็ได้บอกกับน้ำผึ้งว่า จะพาน้ำผึ้งไปลุยผู้กองค่ะเดี๋ยวสวัสดีผู้กองอีกทีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะผู้กองคะ เมื่อคราวที่แล้วบอกว่าจะพาน้ำผึ้งไปลุยโอ้โหไม่รู้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะสิคะผู้กองนะคะบอกว่าไปลุยทีไรนะเดี๋ยวจะ เรียกว่าเดินกันนะคะไม่รู้กี่กิโลแล้วก็หรือไม่ก็ต้องเรียกว่าล่องแก่งนะครั้งนี้จะเป็นยังไงนะจะเหนื่อยมากแค่ไหนคะ
ก็พาเที่ยวนี้ทริปนี้ก็จะพาไปลุยบ้านเลตองคุครับ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหทริปนี้รู้สึกรอมานานรอมากี่ปีนะคะเนี่ย
5 ปีกว่าแล้วครับ
ใช่เพราะว่าน้ำผึ้งเองเนี่ยนะคะรู้สึกว่าตัวเองเพิ่งมาพร้อมก็คือปีนี้เนี่ยแหละค่ะแล้วหมู่บ้านเลตองคุเนี่ยนะคะเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงฤาษีที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ฤาษีเผ่าสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองไทย
ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันได้รับการดูแล และก็โดยทางรัฐบาลของเราและก็โดยทางหน่วยตชด.เข้าไปช่วยเหลืออยู่ครับผม
ค่ะ แล้วเราจะต้องไปลุยในลักษณะยังไงคะ
วันนี้ก็อย่างสบายๆนะฮะ เราก็จะไปลุยในทางรถยนต์ก่อนนะฮะ แล้วพอดีบังเอิญวันนี้ผมติดธุระผมก็จะให้มือสองไป
มือสองคือโอ้สวัสดี
จ้า
พี่หง
ค่ะ พี่หงเหรอคะ
จ้า
ค่ะนี่มือสอง
จ้า
ขับเองด้วย
ขับเองจ้ะ
แล้วมือหนึ่งอะคะ
มือหนึ่งตายไปแล้ว
อ้าว <laughs> แล้วมือหนึ่งนี่ เป็นอะไรตายคะ
อ่ะเป็นไข้ตาย
อ๋อ
ร้อน
เขายังชั่วค่ะเขายังชั่วค่ะนึกว่าแบบมือหนึ่งนี่ขับตกเขาไป
ไม่
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้ำผึ้งไปกับพี่หงก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวผู้กองจะตามผึ้งมา
ครับผม พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้ตอนบ่ายถึง
วันพรุ่งนี้ ค่ะค่ะ
พร้อมกับเอาเสบียงอาหารสดขึ้นไปด้วย
ได้ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะบ๊ายบายไป ลุย ในที่สุดทริปแห่งการรอคอยตลอด 5 ปีของน้ำผึ้งก็เริ่มต้นสักที ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ งานนี้น้ำผึ้งต้องเก็บประสบการณ์มาให้เต็มที่สำหรับเส้นทางที่เราจะเข้าสู่หมู่บ้านเลตองคูนั้นนะคะ เบื้องต้นรู้มาว่าจากจุดสตาร์ทอำเภออุ้มผาง เราต้องเจอกับสภาพเส้นทางทุกรูปแบบ ราวกับเป็นเส้นทางปราบเซียนกันเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะ ต้องใช้ระยะเวลา 4-5 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ กว่าจะถึงไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะคะ งั้นตามน้ำผึ้งไปลุยกันเลยค่ะ หากไม่รวมบ้านแม่จันทะจุดไกลสุดของอำเภออุ้มผาง หมู่บ้านเลตองคุ จัดว่าเป็นหมู่บ้านที่ลึกไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ เส้นทางไปช่วงแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ทางยังลาดยางดีอยู่ ซึ่งเป็นทางเดียวกับที่จะไปน้ำตกทีลอซู จากนั้นจะผ่านบ้านนุโพ มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านเปิงเคลิง ทางผ่านก่อนเข้าสู่เลตองคุค่ะ ซึ่งถนนช่วงเปิงเครื่องนี้นะคะ เพิ่งทำการปรับถนนไปประมาณปีกว่าๆ ทางช่วงนี้น้ำผึ้งขอตั้งฉายาให้ว่า ถนนคลุกฝุ่นก็แล้วกันค่ะ ดูสิคะ ฝุ่นล้วนๆ เล่นเอางานเนี้ยพอถึงจุดสตาร์ทเขตเปิงเครื่อง ป้าหงพลขับมือหนึ่งของเราก็เหยียบสตาร์ทแบบไม่ต้อง stop กันเลยทีเดียว งานนี้บรรดาสามแม่ครัวกับ staff ผู้ช่วยท้ายกระบะคงคลุกฝุ่นแบบไม่ต้องโรยแป้งกระป๋องกันแล้วล่ะค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ดูข้างหลัง เหยียบฝุ่นมาเต็มๆเลยเนี่ย คนที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ ผม
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ตอนนี้เราก็เข้าสู่หมู่บ้านเปิงเครื่องกันแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่เห็นก็คือสวนหมากเต็มไปหมด เลยรู้ว่าอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชาวกะเหรี่ยงที่นี่ก็คือเก็บหมากขายเนี่ยแหละค่ะ ขับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นป้ายบอกทางเข้าเลตองคุ แต่เอ๊ะ งานเนี้ยเกิดปัญหาแล้วล่ะสิ จู่ๆป้าหงก็เกิดไม่สบายค่ะ แถมทางข้างหน้าก็เริ่มเข้าสู่จุดวิกฤตที่ค่อนข้างชันและก็โหด ถ้าไม่ใช่รถ 4 wheel หรือออฟโรดกับคนขับที่ชำนาญเส้นทางคงลำบากแน่ๆค่ะ แต่ตอนนี้จากเกียร์ธรรมดาเลยต้องเปลี่ยนเป็น 4 wheel แถมไม่มีป้าหงแล้ว เอ๊ะแล้วใครจะขับล่ะเนี่ย ถ้าอยากรู้ก็ดูกันเองแล้วกันนะคะ คนขับเบอร์หนึ่งอะค่ะ
ไม่สบาย
ไม่สบาย ตอนนี้ก็คือให้ พี่หงเขาไปพักผ่อนนะคะ กับรถอีกคันละ ตอนนี้ก็เปลี่ยนฮะเปลี่ยนคนขับ เพราะว่าพี่หงเขา ไม่ดวกแล้ว เป็นยังไงฮะ ตากล้อง
โอเคครับพี่ โอเคครับ
ตอนนี้พิธีกรพามาเป็นตากล้องแทน ถนนหนทางมันก็เป็นแบบนี้แหละนะที่เห็นเนี่ย
เอาตากล้องมาขับรถเอาผู้โปรดิวเซอร์มาเขียนสคริปต์
เอาเราบอกในอยซิวันนี้ใครเป็นคนถ่าย
อ๋อเจ้านายครับ
ใครครับพิธีกรบ้าง
พิธีกรรายการครับครับ ถ่ายเป็นช่างภาพแทนผมครับ ผมมาแทนมือสองครับผมมือสามครับ
สคริปต์ ค่ะถ้าเผื่อเดินไม่โหดนะคะ เส้นทางจะโหดค่ะ อันนี้เป็น makeup artist ค่ะคุณกิ่ง สคริปต์อยู่ด้านนี้ค่ะสคริปต์อีกคนหนึ่ง คนนี้โหดน้อยหน่อยคนนี้โหดน้อยหน่อย
ผ่านถนนคลุกฝุ่นเปลี่ยนเป็นขึ้นเขาลาดชันลาดลงสู่ลำธารธรรมชาติกลางป่า ทางสวยค่ะแต่ก็โหดเอาเรื่องเลยนะเนี่ย อุปสรรคแรกผ่านไปได้ตอนนี้เราต้องจอดพักกลางทางเพราะครูสุริยาครูตชด.ที่นำทางเรามาบอกว่าจะมีรถคณะนักศึกษาอาสาลงสวนทางมาประมาณ10คันโอ้โหทางก็แคบนะคะแถมรถวิ่งได้ทางเดียวเราก็เลยจอดรถรอเป็นจุดๆให้เขาลงไปก่อนค่ะ
อันนี้เพิ่งไปแค่4คันเองเหลืออีก6คันแน่ เพราะว่าทางนี่มันเป็นทางเส้นทางเดียวเลยนะคะแล้วมันแคบมากเลยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะนะคะเนี่ยพอดีตัวถังรถเลยแค่นี้อ๋อ แล้วก็รถเนี่ยมันต้องไปคือมาก็ต้องมาไปก็ต้องไปก็คือต้องแบบว่าติดต่อสื่อสารกันนะคะว่า จะมากี่คันเดี๋ยวมารอตรงจุดนี้นะเดี๋ยวรถเรามาถึงตรงนี้ตรงนี้นะเดี๋ยวตรงนี้ค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละค่ะ ดูกระเป๋า <laughs> กระเป๋าสีดำ <laughs> ดูไม่จืดเลย ดูข้าวของสิคะมีแต่ฝุ่น
อยู่ในนี้
ดูฝุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูพี่เขา มีแต่ฝุ่นเลยใช่ไหมคะ อย่าถามอย่าถาม ตอนมานะคะ หน้าไม่นวลขนาดนี้ค่ะตอนนี้หน้านวลด้วยดินแดง
เราเดินทางกันต่อค่ะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นก็จะถึงเลตองคุแล้วค่ะ ชัยโย ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะ 5 ชั่วโมงเต็มๆกับเลตองคุ หมู่บ้านกะเหรี่ยงฤาษีแห่งสุดท้ายของประเทศไทย
ถึงแล้วค่ะ ถึงที่ตชดค่ะ วันนี้เราพักแรมกันที่นี่ ป้าหง มือสองไปไหนเนี่ย มือสองหายวุบไปเลยนะ ตอนนี้ก็เลยแบบเอาตากล้องมาขับรถแทนเลย เพิ่งก็เลยต้องกลายเป็นตากล้องเองหรือเปล่า สลับหน้าที่กันหมดทุกคนเลย
ตอนแรกว่าอยู่ข้างบนนี่จะรอด
นี่ก็คือครูใหญ่นะคะ ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเลตองคุค่ะ ค่ะครูประชันจันตะวงศ์
ประชัน ครับผม
อันนี้คือเป็นบริเวณโรงเรียนด้วย
ถ้าเขตพื้นที่เป็นของบริเวณโรงเรียนแต่ที่นี่คือสุขศาลาพระราชทานของพระองค์ท่านของสมเด็จพระเทพของเรา
อ๋อเป็นสุขศาลาพระราชทาน
ของสมเด็จพระเทพ
สุขศาลาพระราชทาน ซึ่งเราวันนี้จะพักกันที่นี่ค่ะ
หลังจากที่เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว ครูสุริยาและหมอเดี่ยว ซึ่งเป็นหมอประจำหน่วยมาลาเรีย ก็ชวนน้ำผึ้งขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นกันบนฐานปฏิบัติการตชดเลตองคุ ก่อนจะอำลาแสงสุดท้ายของวันแรกที่มาถึง ซึ่งเราจะใช้เวลาอยู่ที่หมู่บ้านประมาณ 3 วันค่ะ
โอ้โห วันนี้ถือว่าเป็นการเดินทางระยะยาวไกลจริงๆเลยนะคะ แล้วก็พอมาถึงที่นี่ก็ เรียกว่ามาเก็บพระอาทิตย์ตกอย่างเดียว ฉะนั้นเนี่ยนะคะ วันพรุ่งนี้เนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยนะคะจะตื่นแต่เช้าเพื่อไป เรียกว่าไปเรียนรู้นะคะ แล้วไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงฤาษีค่ะ อย่างใกล้ชิดเลยนะ
เที่ยวละไม Thailand World เที่ยวละไม Thailand World.
บรรยากาศดีมากๆเลยยามเช้าอย่างเงี้ยคุณตา
สวัสดีคร
เดินบ่อยๆอ้าวสัวัสดี
บ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับผู้ใหญ
ครับ สวัสดีครับ
่
ค่ะพี่ เป็นยังไงคะ เดินมาป้านกลางทางเลย
ก็พอดีไปเจอลุงผู้ใหญ่ที่ไหนครับ คุณลุงเป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สองของหมู่บ้านที่นี่นะครับ
อ๋อเหรอคะหนูไม่ทราบหนูเรียกคุณตาค่ะ
ครับผม
ไม่เห็นว่ามานั่งแบบตากแดดสูดอากาศ แล้วก็เพิ่งก็มาชมบรรยากาศก็เลยปะกัน ก็เลยชวนกันเดินเล่น
เป็น ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของที่นี่นะครับเป็นผู้เฒ่าคนแก่ของ
ค่ะ แต่ท่านใจดีมากเลยอะค่ะ ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะพาน้ำผึ้งชมหมู่บ้านด้วย จะพาไปเดิน
ครับผมในการชมหมู่บ้านก็ขอมอบ ตรงนี้เนาะให้คุณหมอชโยนะครับเป็น
ค่ะ
ไกด์จำก็เรียกไกด์ชั่วคราวไกด์
ค่ะ
ไกด์จำเป็นนะครับ
ค่ะ
ในหมู่บ้าน
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้คุณหมอชัยโยพาไป ชมหมู่บ้านพร้อมกับคุณตาผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ
เช้านี้เราได้เจอกับคุณหมอชัยโย แพทย์ประจำหน่วยมาลาเรีย ซึ่งเป็นตัวแทนผู้ใหญ่ไบโซ จะเป็นคนพาน้ำผึ้งเที่ยวชมโดยรอบหมู่บ้านกันก่อนค่ะ เลตองคุ เป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงโพลหรือโป กลุ่มสุดท้ายในประเทศไทยที่นับถือฤาษีค่ะ ที่นี่ทุกคนยึดแนวทางปฏิบัติรักษาศีลอย่างเคร่งครัด และมีวิถีชีวิตที่น่าเอาเป็นแบบอย่างทีเดียวค่ะ มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เลตองคุกับกรุงเทพสร้างขึ้นพร้อมกันด้วยนะคะ โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้ลองคิดดูสิคะว่า ถ้ากรุงเทพมีอายุ 200 ปี แล้วเลตองคุล่ะคะ ก็น่าจะไม่น้อยเลยทีเดียว
คุณตากับคุณตาใครแก่กว่ากัน
นาทีนี้ก็เหลือดาโปเลอเนชาอเนอา
อะไรแก่
คนนี้อายุแก่กว่าครับ
อ๋อ คุณตาอายุเท่าไหร่คะ
80ครับ
80 แล้ว
ที่นี่ยังคงความเป็นวิถีชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่มากค่ะ ซึ่งกะเหรี่ยงในที่อื่นๆ ไม่มีเหมือนที่เลตองคุ อย่างรอบๆระเบียงบ้านนะคะ เขาจะกั้นด้วยแผ่นไม้ฉลุลายสวยงามทีเดียว ส่วนหน้าบ้านจะมีป้ายชื่อติด ซึ่งนามสกุลส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ราชการจะตั้งให้ค่ะ
เลตโคบ้านเราเนี่ยอาจจะมีเปป๊อนะครับ เขาเปป๊อเปกลุ่มนะครับ
เปป๊อ
ใช่เขาจะแบบเปกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามชื่อและชื่อที่เขาเขียนติดนะเพราะว่าเปชื่อหัวหน้าครอบครัวเลยครับ
จุดสังเกตของชาวกะเหรี่ยงเลตองคุอย่างหนึ่งนะคะ คือผู้ชายจะกล้ามวยไว้เหนือศีรษะ สวมชุดประจำเผ่าใส่เสื้อผ่าอก และห้ามมีลายดอกค่ะ ส่วนผู้หญิงจะมุ่นมวยผมไว้ที่ท้ายทอยด้านหลัง นอกจากนี้รายได้ส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะสานหลังคาทำไร่ทำสวน ปลูกข้าว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกและเก็บหมากขาย ซึ่งเป็นรายได้หลักสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
ทำไมถึงนิยม เคี้ยวหมากกัน
อ๋อคือที่เขาเคี้ยวหมากไม่ใช่คืออะไรเพราะว่าเขาเคี้ยวไป ก็อย่า เดี๋ยวเขายังไง ก็เหมือนคนที่เขากินข้าวกินอะไรกันเสร็จอะคือเขาให้กินข้าวเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ แค่อยากจะเคี้ยวก็เคี้ยว
คุณตาเคี้ยวหมากอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนก็ได้เคี้ยวกาเบียร์ไม่มีปล่อย กินไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกินหมากก่อนกินหมากก่อน เอาโปรดิวเซอร์เดี๋ยวดูหน้าโปรดิวเซอร์เอาเข้าปาก มันแข็ง มันฝา เกิงไม่เกิงมาเคี้ยวหมากตรงเนี้ยเลย
น้อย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 
ไม่เกิงมาเคี้ยวหมากตรงเนี้ยโอ้มา
อยากจะชวนเธอไป
นั่นแน่ ดูแล้วอยากมาเที่ยวแบบน้ำผึ้งแล้วล่ะสิคะ นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ เนื้อเนื้อเน้นเน้นเอาไว้ติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะตามคุณหมอชัยโยเข้าไปพบองค์ฤาษีเจาะลึกชีวิตจริงกับการนับถือฤาษีของกะเหรี่ยงเลตองคุกันต่อ รับรองค่ะว่ามีเรื่องราวสนุกๆให้เรียนรู้อีกเยอะเลย
ไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่า หมู่บ้านกะเหรี่ยงฤาษีเลตองคุอยู่จังหวัดอะไร ระหว่างจังหวัดตาก หรือจังหวัดเมียวดี ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาตามที่อยู่นี้ ผู้โชคดี 5 ท่านจะได้รับของรางวัลจากโกแก่